มรดกสองสายธารแห่งมหายาน จากเว่ยหลาง สู่พระโพธิสัตว์กวนอิม หลายท่านที่ติดตามช่อง Dr.Thanik คงคุ้นเคยกับเรื่องราวของท่านเว่ยหลาง หรือท่านหุยเหนิงดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ชายตัดฟืนธรรมดาธรรมดา ผู้ไม่รู้หนังสือ แต่กลับสามารถบรรลุธรรมฉับพลัน เพียงแค่ได้ยินประโยคนึงจากวัชระปรัชญาปารมิตาสูตร ประโยคที่ว่า พึงยังจิตที่ไม่มีที่อยู่ให้เกิดขึ้น โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของวิถีเซนที่พาเราเข้าถึงความว่างหรือจิตเดิมแท้ครับ แต่รู้ไหมครับว่าคัมภีร์วัชรสูตรเล่มนั้น เป็นเพียงเสาหลักต้นหนึ่งในจำนวนหลายๆ เสาของมหายานเท่านั้น ในมหาสมุทรแห่งพุทธมหายาน พระพุทธองค์ทรงวางรากฐานหลักการสำคัญไว้สองกลุ่มใหญ่ ๆ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อและแม่ทางจิตวิญญาณ เพื่อฉุดช่วยสรรพสัตว์ที่มีจริตและความแตกต่างกัน เพื่อให้พบหนทางแห่งแสงสว่างกันครับ กลุ่มแรกคือสายปัญญาที่เข้มข้นแบบที่ท่านเว่ยหลางฝึกและปฏิบัติกันครับ เรียกว่าพระสูตรกลุ่มปรัชญาปารมิตา กลุ่มนี้เปรียบเหมือนดาบที่ใช้ฟาดฟันความหลงผิด อวิชชาให้หมดสิ้น สอนเรื่องความว่างเพื่อการรู้แจ้ง พระสูตรที่สำคัญในกลุ่มนี้นอกจากวัชรสูตร หรือพระสูตรเพชรแล้วก็ยังมี ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร ที่สั้นที่สุดแต่ลึกซึ้งที่สุด ลังกาวตารสูตร ที่เน้นเรื่องจิตเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งเซน และวิมลเกียรตินิเทศสูตร ที่แสดงการตื่นรู้จากปัญญาอันเฉียบคมของฆราวาสครับ ส่วนกลุ่มที่สองของพระสูตรในมหายาน คือสายศรัทธาและมหาเมตตากรุณาที่คนไทยคุ้นเคยกันดีนั่นเอง เรียกรวมกันว่า พระสูตรกลุ่มมหากรุณา กลุ่มนี้เปรียบเหมือนมือของแม่ ที่ยื่นไปโอบอุ้มลูกที่กำลังตกทุกข์ ที่เน้นการใช้เสียงสวด และการตั้งมั่นปณิธาน เพื่อฉุดช่วยในการปฏิบัติครับ พระสูตรเด่นๆในกลุ่มนี้ได้แก่ มหากรุณาธารณีสูตร บทสวดศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม สัทธรรมปุณฑริกสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยการฟังเสียงสรรพสัตว์ สุขาวดีวยุหสูตร ที่เน้นศรัทธาเพื่อไปเกิดในแดนสุขาวดีที่บริสุทธิ์ และกสิทธิคันโพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร ที่ลงไปโปรดสัตว์ถึงในนรกครับ แล้วทำไมเราต้องเรียนรู้ทั้งสองกลุ่มล่ะ เพราะว่านกไม่อาจบินด้วยปีกข้างเดียวได้ฉันใด จิตที่ตื่นรู้ก็ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ฉันนั้นครับ หากมีแต่เพียงความว่างโดยไร้เมตตา เราอาจกลายเป็นคนที่เย็นชา แต่หากมีแต่เพียงเมตตาโดยไร้ปัญญา เราก็จะแบกทุกข์จนตัวเราเองจมอยู่กับความทุกข์จนตายไปในที่สุด ดังนั้นในซีรีส์ชุดใหม่นี้ ผมจะพาชาวเซนทุกท่าน ออกเดินทางจากความว่างของท่านไว้หลาง ไปสำรวจพลังแห่งความเมตตากรุณา ในมหากรุณาธารณีสูตรกันครับ มาดูกันว่าเราจะนำดาบแห่งปัญญา และมือแห่งความเมตตามาใช้ในชีวิตจริงยุคนี้ได้อย่างไร ฝากติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้